มีลิงบาบูตัวนี้เยอะ
ขวาร้ายซ้ายอุ๊ย
อะไร
เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยเลยสัตว์
มันเป็น
วินาทีมันเอากู
กูตายกูตายกูไปกันไปทำไมมึงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ผีไปยังผีไปยัง จากจีนอะ
อะไรนะรองเท้าอะไรนะอะไรรองเท้าอะไรนะ
อาดิดาสจอแดน
ใช่เหรอเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
มี สามหมื่นหกเก้าพันเราเราไปกดมาเลยนะเพื่อน ออกใหม่เนี่ยสองวิแล้วกดทันอะ ซื้อมาห้าสิบคู่อะ
เออ
มีกี่คู่มัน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 ตันกี่คู่มันตันกี่คู่
คู่ละห้าหมื่น มันตันอยู่ร้อยสิบสองสามสิบเพราะว่ามันเป็นวันเกิดของ ไออาดิดาสจอแดน
อ๋อฮะ มันเป็นรองเท้าไม่ใช่เหรอ
ไม่มันเป็นชื่อชื่อนักบาสที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
อ๋อ ชื่อเหี้ยอะไรอาดิดาสจอแดน
สัตว์ผีชีเปยเหี้ย
อ๋อใครตายอ่ะ
อ๋อ
โคตรแข็งแกร่ง
หมายถึงอาดิดาสจอแดน
อืมหมายถึงกู อะไรอ่ะ
อืม
ดูมิวดิ
เออ
มิว มึงตามพวกกูมาทำไม
เออในที่สุดก็ถึงละ
ตามพวกกูมาทำไม มิวมิวไม่ได้หลักฐานเลยนะเว้ย
เอา ไม่ได้เฮียเลยเหรอโอ้ยเอ้ย
มิวตามพวกกูมาทำไมเนี่ยพวกกูเป็นผีมึงเห็นพวกกูได้วยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยภูมิภูมิโชว์ท่ายากดิภูมิโชว์ท่ายากดิภูมิโชว์ท่ายากดิ ท่ายากท่ายากท่ายาก เย็ดเหี้ยเหมือนกบเลย
เสียนครับเสียนแล้ว เอวหลวม
เหมือนกบเลยอะ
อะไรเนี่ย ฮัลโหลมาซื้อห่วงยางครับ
อะไรนะ อะไรนะภูมิมึงจะมึงจะไปทำอะไรมิวนะมึงจะไปทำอะไรมิวนะ
แล้วกูก็ โบ๊ะมึง ไอ้มิวแม่งหลังคาบ้านเป็น แอล จี บี ที ไอ้มิวมิวมึงเห็นกระดิ่งตรงนี้ไหม มิวกระดิ่งตรงเนี้ยเราเตอร์เนี่ยเราเตอร์เนี่ยมึงมึงมึงหยิบมามึงหยิบมา
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยมึง ไอ้มิว
มิวกูเอาโยนให้มึงละ
มิวมันปลดล็อกแล้วมิวมันปลดล็อกแล้ว
มิวมิวมึงมึงมึงลองหยิบมัน
ห้องอ่ะ
หยิบเออโยนของก่อนแล้วหยิบ
เอามิวกูดูว่ามึงหายกว่าเลยนั่นน่ะไอ้เหี้ยเห็นมึงเล่นแบบ
เร็วดิ มิวโยนของแล้วหยิบ
โคตรนาน บางครั้งก็เลยคน
ไหน
มิวโยนของแล้วหยิบดี
เดียวไอ้เหี้ย
หยิบ กดที่ขวา
เฮ้ย
มันไม่มา มันไม่มามึงกลัวอะไรเนี่ย
กระจอกว่ะ
ผีมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้มันไม่เดินมาอยู่เลย
ไม่ใช่ไฟดีวะกลัวไอ้เหี้ย
อะไรเหรอกูกับไอ้สินเนี่ยกูกับไอ้สินเดินเข้าบ้านยังไม่เห็นกลัวอะไรเลยเนี่ย
ปกติกูเล่นนะ
ไอ้สัตว์เป็นผีเฮียภูมิ
เออปกติกูเล่นอ่ะ ถ้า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 กูเล่นแบบบ้านเล็กๆอ่ะไม่กลัวเว้ยแต่ที่บ้านหลังใหญ่อะ
กลัวอะไรมันก็แค่บ้านเดอะไมเคิลจอร์แดน
อ๋อ
ไม่ขึ้นจอแดน
มึงรู้เปล่า จริงๆอ่ะ มันชื่อว่ายชระจอร์แดน
โอเคกูตอบยอไก่
แต่มันเป็นเกย์ไงเมื่อก่อนมันเป็นเกย์มันแต่งงานแต่งงานกับผู้ชายอีกคนก็เลยต้องเปลี่ยนนามสกุล
อ๋อ
แล้วแล้วมันก็เลยเลือกไปแต่งงานกับผู้หญิงต่อ มันก็เลยนามสกุล นั่นแหละ ไมเคิลจอร์แดน ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่อยากเอากลับไงคือเขาไม่อยากให้รู้ไงว่าเป็นคนไทยไงกูอุตส่าห์ตั้งชื่อลูกโคตรไพเราะอะไมเคิลจอร์แดน เอ้ยไมเคิลยชระ
เหี้ย